ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ กลิ่นมันคล้ายๆรองเท้าที่ยังไม่ได้ซักอะ เดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงทายเม็ดแรกกันนะครับ สีฟ้า รสชาติเหมือนสบู่เลยอะ สีเขียว อันนี้เหมือนลูกอม แต่อันเมื่อกี้เหมือนสบู่ สีน้ำตาล อืม เหมือนที่ดินอะเฟื่อนติดปากเลยอะอันนี้เป็นสีเขียวผสมสีน้ำตาลนะคะ อันนี้อร่อย ชมพูด้าน อันนี้ออกหวานหวานนมนมได้อยู่ สีเหลืองผสมสีแดงนิดนึงนะคะ โคตรเชี่ยรสชาติคล้ายๆอ้วก สีเหลืองเข้มนะคะ เหมือนกล้วยหอม อันนี้อร่อย อันนี้สีออกขาวๆครีมๆ